บ่ค่อยเห็นพี่เษมเอาอีซูซูตัวสูงมาขายพี่น้อง FC เลยครับไอ้เษมเป็นเพราะหยังข่อยอยากหู้อยากฟังแม่
นะทำไมไอ้เษมไม่เอาอีซูซุ4ประตูตัวสูงมาขายให้พี่น้อง FC เยอะๆนะเบิ้งคลิปไหนก็จะเห็นอีซูซุตัวเตี้ยฉลามบกนี่เพียบเลยแต่4ประตูยกสูงนี่บ่ค่อยมี
แมนครับ แมนครับ บ่ค่อยมี
มาเป็นอหย่างค่อยบ่ค่อยได้เขามาขายฮู้บ่
อยากหู้อยู่
นี่มื้อนี้เอามาแล้วเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง นะเดี๋ยวขับไปบงโลกๆก็ อยากรู้ตามมานะ ทำไมไม่เอาอีซูซุยกสูงมาขาย ตัวนี้เป็นเครื่อง 3,000 นะเดี๋ยวขอจะสตาร์ทแล้วขับไปบงโล่งๆหน่อยนะ
สตาร์ทแล้วครับมา
มันมีเหตุแล้วก็มีผลครับเดี๋ยวจะบอก ติดบ่เนาะ
แบต on หรือเปล่า ไอสตาร์ทเป็นบ่ ต้องปิดประตูไว้
จากแล้ว
ไอเคยมีรถบ่อยู่บ้านเคยมีรถบ่ ไอครับเป็นแท้บ่
แบตมีบ่
ประตูเปิดอยู่
อ๋อปืนประตูดู รถตัวไม่นี่มัน
ป้องกันไง แบต on ไอ
แบตเบิดบ่
แบต on
<laughs> ไม่เกี่ยวกูสตาร์ทได้เป็นใช่ไหม
บ่ได้เกี่ยวกับประตูนะไอแบตไอ on
หมู่บ้านนี่เห็นขับกันอยู่ไอ้งี้เดี๋ยว แล้วมึงแม่กระจกขึ้นไหมทีนี้เขาจะด่าโคตรแม่กูแล้วมั้งทีนี้ เดี๋ยว
ไอ้ครับเป็นแท้บ่นี่รถนี่ บ้านไอ้มีรถแท้บ่ไอ้ข่อยอยากฮู้บ้านไอ้มีรถแท้บ่
เอาเข้าเรื่องทำไมไม่เอาอีซูยกสูงมาขายบ้าง อยากรู้ใช่ไหม
อยากรู้
อยากจะเอามาขายเยอะๆแต่
แต่อะไรครับ
มันไม่ค่อยมี
มี
มันไม่ค่อยมีให้ยึด
เอาทำไมโอ้
<laughs> มึงเข้าใจกูว่าดิ ก็ส่วนมากคนที่ขับสี่ประตูตัวสูงจะคนมีคนที่มีฐานะ
ครับ
แล้วก็จะพอมีประมาณหนึ่งแล้วก็ไม่ค่อยได้ปล่อยรถยึด
ใช่
เพราะว่าคนที่ขับตัวสูงต้องอายุประมาณ30 40 50ใช่ไหม
ครับ
แต่ถ้าวัยรุ่นก็จะ20กว่าๆสายซิ่งใช่ไหมตัวเตี้ยๆใช่ไหมแต่พอมาเป็นตัวสูงนะมันก็จะแพงเพราะว่าป้าย
ครับ
รถใหม่ป้ายแดงมันล้านกว่า
อืม
นะเจ้าของเดิมก็ส่วนมากเขาจะกำลังจะมีกำลังทรัพย์
ครับ
มันก็เลยแบบเห็นในตลาดรถมือสองน้อยก็เพราะว่าเขาไม่ค่อยได้ปล่อยยึด
อืม
หรือว่าเขาไม่ได้ปล่อยออกมาใช่ไหม
ใช่ครับ
มันก็เลยเพราะว่า มันก็ขายไม่ดีเท่าตัวเตี้ยใช่ไหม
ใช่ครับ
ถามว่าตัวเตี้ยป้ายแดงเขาขายดีมันก็เลยยึดดีแต่ตัวสูงมันเขาขายไม่ค่อยดีมันก็ไม่ค่อยมีให้ยึดด้วยแล้วก็คนที่ใช้สุดมีกำลังทรัพย์ด้วยโอเคปะ
อืม โอเคเหรอครับไอ้
กับคำถามว่าเหตุผลเนาะ
ครับ
แต่คันนี้ก็ได้มาแต่ว่าคันนี้ได้เป็นรถสวยครับเป็นตัวฉลามบกเครื่อง 3,000 ตัวท็อปปี 2021 แต่ว่าแบตเตอรี่จะหมดนะ ไปเบิ้งรอบคันกันก่อนนะมาพร้อมกับล้อแม็กใบพัด นะ RTG เมื่อวานนี้ก็ยังขับไปซื้อรถฟอร์จูเนอร์อยู่
อ่า
ไอ้ก็
อะไรวัฒนา
วัฒนานครอยู่เมื่อนี้ใส่มาแบตเบิดซะแล้ว เดี๋ยวต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้ไหมหน้าจุงหน้าจอไม้จำได้ปะหลักหมื่นปะ
หลักหมื่นครับ
นะ
50,000
ไม้50,000ผ่าพวกนี้เดิมหมดครับเบาะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าพร้อม ผู้ใดเอาเมื่อนี้ เปลี่ยนให้ใหม่เลย
เปลี่ยนหยังครับไอ้
เหมือนเปลี่ยนรถเด้อ
เออ
นะเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้ใหม่เลย
อ่า
โอเคป่ะ
ครับ
นะฟรีดาวน์ฟรีจองคันนี้ผ่อนหมื่นหน่อยๆนะเป็นเครื่อง 3,000 ZP นะเป็นตัว ZP คือตัวท็อปสุดของรุ่น นะตั้งจังหวัดซื้อได้ครับมีบริการเทศสัญญาฮอดหน้าบ้านส่งรถฟรีฮอดหน้าบ้านไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียว
โอ้สวยเนาะไอ้
งามปะ
งามงามครับ
ตัวนี้ถามว่าไอ้เสมแล้วป้ายแดงคนที่ต้องมีกำลังทรัพย์ดาวเป็นแสนผ่อนหมื่นกว่าแล้วเป็นมือสองนี่ต้องดาวเป็นแสนนี่กัน บอครับไอ้เสมก็ยังให้ฟรีดาวจะรวยหรือจะจน ก็มาหาไอ้เสมก็ไอ้เสมก็ขายให้เหมือนกันฟรีดาวเหมือนกันหมดโอเคไหม
ฟรีดาวคือกันหมด
แต่ว่าที่ไอ้เสมว่ามันหามายากคือมันไม่ค่อยมีให้ยึดแล้วป้ายแดงมันใส่ออกเงินออกดาวออกหลายแล้วก็
ครับ
ผ่อนค่อนข้างแพงมันก็ไม่ได้ค่อยมิดแล้วคนเจ้าของรถรุ่นนี้เขาไม่ค่อยได้มักเขามาขายเป็นบ่ล่ะ
ครับ อืม
มันก็เลยเฮ็ดให้ อีซูซุสี่ประตูยกสูงตัวท็อปมันหาได้หน่อย
แม่นครับ
พอมือสองมันก็จะขายกันแพงแม่นบ่ล่ะ สภาพดีเขาก็ขายกันแพงแต่ว่านี่ก็สภาพดีได้แต่ว่าก็ขายบ่แพงปานไหนก็พออยู่ได้ครับพี่น้อง นะราคาก็มาตรฐานบ่แพงบ่ถูกปานไหนนะแต่ว่ารถงามครับ เครื่อง 3,000 ตัวท็อปเห็นปะ ให้ฟรีดาวโอเคป่ะฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนส่งฟรีทั่วไทยไอเสมรถซิ่งจัดให้นะฝากกดไลค์กดแชร์อ้าวแถมมอเตอร์ไซค์เวฟ 110i ป้ายแดงอีกหนึ่งคันพิมพ์คำว่าโคตรสุดโคตรสุดโคตรสุด
โคตร โคตรสุดโคตรสุด
ไอเสมของแท้ไอเสมคนจริงไอเสมจัดให้ไอเสมส่งฟรีฮอดหน้าบ้านแจ๋ว